สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งค่ะกับ Trip Talk by Ebi Tabi ค่ะสำหรับวันนี้เป็น อี พี ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ เราจะมาคุยให้ฟังเรื่องรายละเอียดของทุนรัฐบาลญี่ปุ่นนะคะ อาจจะไม่ได้เกี่ยวโดยตรงกับตัวทริปที่จะไปเที่ยวญี่ปุ่น แต่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของความรู้ความเข้าใจในสังคมญี่ปุ่น ปัจจุบันนี้ณขณะนี้ในเมืองไทยกำลังเป็นช่วงของการสอบเข้ามหาวิทยาลัยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือ สองพันยี่สิบสี่ แต่สำหรับญี่ปุ่นนะคะ ทุนของญี่ปุ่นที่จะเริ่มในปีงบประมาณปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยมันจบไปหมดแล้วนะคะ ปัจจุบันมีทุนอะไรประกาศอยู่บ้าง เดี๋ยวเรามาฟังกันในรายละเอียดค่ะ สำหรับวันนี้เป็นข้อมูลดีๆจาก เว็บไซต์ของสถานทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยนะคะ หัวข้อก็คือ MEXT Scholarship นะคะ ก็คือเป็นทุนรัฐบาลญี่ปุ่น เอ็ม อี เอ็กซ์ ที เป็นคำย่อของเอ่อกระทรวงศึกษาธิการวัฒนธรรมกีฬาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งทุนตัวนี้มีมาอย่างยาวนานมากแล้วสมัยก่อน ตอนนี้เขาจะเรียกว่าเป็นทุน MEXT นะคะ สมัยก่อนนู้นนะคะ ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วเนี่ยเขาจะเรียกทุนนี้ว่าเป็นทุนมง ทุนมมบูโชค่ะนะคะ ซึ่งเป็นทุนใหญ่ที่สุดของญี่ปุ่นละ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครเรียนภาษาญี่ปุ่นเนี่ยต้องมีความ มีความฝันที่อยากจะได้ทุนนี้ไปเรียนที่ญี่ปุ่นนะคะ สำหรับทุน MEXT Scholarship หรือทุนมมบูโช หรือทุนรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ย ปัจจุบันที่ให้สำหรับ คนไทยนะคะที่ประกาศรับอยู่ในอยู่ในเมืองไทยเนี่ย สำหรับชาติอื่นเขาก็รับเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นประกาศที่ออกมาจาก จาก สถานทูตญี่ปุ่นเองเลยนะคะ ก็คือมีทั้งหมด เจ็ด ประเภททุนค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะ แต่ละทุนนั้นมีลักษณะและมี requirement หรือเป็นข้อกำหนด หรือเป็นคุณสมบัติของผู้สมัครไม่เหมือนกันเลยนะคะ เจ็ด ประเภททุนนี้จะแยกออกเป็นออกเป็นอีก สาม ประเภทนะคะ สาม ประเภทแยกตาม วิธีและก็เวลาในการสมัครนะคะ ประเภทแรกมีอยู่ สี่ ทุนนะคะ ซึ่งเป็นทุนที่เปิดรับสมัครในเดือนพฤษภาคม เปิดรับสมัครพฤษภาคม ตอนนี้มกราคมนะคะ สำหรับปีการศึกษา สองพันยี่สิบห้า ก็จะเปิดปีเปิดเปิดรับสมัครก็คือพฤษภาคมนะคะ ทุนแรกเป็นทุนเป็นทุนที่ หลายคนหมายตานะคะ นักเรียนม.ปลายนะคะ ที่ ที่กำลังจะเข้ามหาวิทยาลัยสำหรับปริญญาตรีนะคะ ก็หมายตาทุนนี้กันเยอะเหมือนกัน ชื่อทุนว่า Undergraduate Students นะคะ คือการไปเรียนศึกษาต่อปริญญาตรีในมหาวิทยาลัยที่ญี่ปุ่นโดยไม่จำกัดสาขาค่ะ ระยะเวลาในการรับทุนของ undergrad students นะคะ ก็คือ ห้าถึงเจ็ด ปี เพราะเรียนเนื้อเนื้อเนื้อหาจริงๆก็ สี่ ปีเหมือนบ้านเราสำหรับสำหรับสายปกตินะคะ ไม่ใช่สายพวกสายสุขภาพก็จะเป็น เป็น สี่ ปีปกติ แต่ว่า รวมเรียนปรับพื้นฐานอีก หนึ่ง ปีด้วยนะคะ ขึ้นอยู่กับสาขา บางสาขาเป็น ห้า ปี บางสาขาเป็น หก ปี ถ้าเป็น เจ็ด ปีก็อาจจะเป็นหมอทำนองนั้นนะคะ แล้วก็เรียนปรับพื้นฐานก่อน หนึ่ง ปีนะคะ ปรับพื้นฐานก็ มีทั้งปรับพื้นฐานภาษาญี่ปุ่นและปรับพื้นฐานอย่างอื่นที่เป็นวิชาการอย่างอื่นด้วยนะคะ อันนี้ชื่อประเภททุนว่า undergraduate students นะคะ ประเภทที่สองจะเป็นระดับอนุปริญญาค่ะ ชื่อประเภทชื่อทุนว่า College of Technology วงเล็บ Kosen Students นะคะ เขาบอกว่าเป็นประเภทที่ไปเรียนต่อระดับอนุปริญญาในวิทยาลัยโคเซนของญี่ปุ่นในสาขาวิศวกรรมศาสตร์ค่ะ เป็นระยะเวลาทั้งหมด สี่ หรือ สี่ ปีครึ่ง ขึ้นอยู่กับสาขานะคะ อนุปริญญานะคะ สี่ถึงสี่ ปีครึ่ง แล้วก็รวมเรียนปรับพื้นฐานด้วย หนึ่ง ปีนะคะ อันนี้ก็ไปเรียนต่ออนุปริญญานะคะ ประเภทที่สาม จะชื่อประเภททุนว่า Specialized Training College Students นะคะ ซึ่งเป็นการศึกษาต่อระดับอนุปริญญาเหมือนกัน แต่เป็นในวิทยาลัยฝึกอบรมวิชาชีพที่ญี่ปุ่นนะคะ หลากหลายสาขานะคะ อันเมื่อกี้นี้จะเป็นสาขาวิศวกรรมศาสตร์อยู่ในวิทยาลัยโคเซนนะคะ แต่ว่าอันที่สามเนี่ยก็จะเป็นหลากหลายสาขาในวิทยาลัยฝึกอบรมวิชาชีพ ระยะเวลาในการรับทุนของอันนี้จะเป็น สาม ปีค่ะ แล้วก็รวมเรียนปรับพื้นฐานด้วยอีก หนึ่ง ปีนะคะ อันนี้ สาม ปีคือรวมแล้วนะคะ ประเภทที่สี่ ที่เปิดรับสมัครในเดือนพฤษภาคมก็คือ research students นะคะ เป็นนักศึกษาวิจัย คำว่า research เนี่ยในของญี่ปุ่นจะหมายถึง สูงกว่าปริญญาตรีเป็นต้นไปนะคะ เป็นการศึกษาต่อระดับปริญญาโท หรือปริญญาเอกในมหาวิทยาลัยของญี่ปุ่นไม่จำกัดสาขาค่ะ แต่มีเงื่อนไขว่าต้องต่อต้องเรียนต่อในสาขาเดิมที่เคยเรียนมาใน ในช่วง ในช่วงปริญญาตรี นะคะหรือต้องเกี่ยวข้องกับที่จบมานะคะถ้าเกิดว่าไม่ใช่สาขาเดียวกันอย่างสมมติว่าเป็นแบบเป็นเป็นเป็นเศรษฐศาสตร์แล้วจะไปเรียนข้ามไปเป็นสถาปัตย์อะไรเงี้ยไม่ได้นะคะต้องเป็นสาขาเดิมหรือต้องเกี่ยวข้องกับสาขาเดิมที่เคยเรียนในปริญญาตรีนะคะ สำหรับระยะเวลาในการรับทุนช่วงแรกเขาระบุว่าเป็นช่วงแรกแสดงว่า ในระดับปริญญาโทปริญญา เอกเป็น ปริญญาโทเป็นต้นไปเนี่ยเขาจะมีช่วงในการรับทุนเป็นหลายช่วงช่วงแรกเนี่ยก็จะเป็น ปีครึ่งถึงหนึ่งถึงสองปีก่อน ซึ่งจำนวนนี้เนี่ยรวมต้องเรียนภาษาญี่ปุ่นหกเดือนด้วย ไม่ได้ต้องเรียนค่ะอาจจะมีการต้องเรียนภาษาญี่ปุ่นด้วยแล้วแต่เคสไปนะคะว่าต้องเรียนหรือไม่ต้องเรียนเขาบอกว่ารวมเรียนภาษาญี่ปุ่นด้วยถ้าจำเป็นนะคะเป็นระยะเวลาหกเดือน แต่เท่าที่เคยเห็นเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะเรียนกันนะคะอันนี้คือสี่ประเภททุนที่เปิดรับสมัครในเดือนพฤษภาคมเพราะฉะนั้นใครสนใจต้องรีบ รีบรีบปูทางรีบศึกษานะคะแล้วก็รีบดูว่าต้องต้องใช้คุณสมบัติอะไรบ้างต้องสอบอะไรบ้างนะคะอันนี้ดูข้อมูลได้จากในเว็บไซต์ของสถานทูตญี่ปุ่นเลยนะคะเสิร์ชหาคำว่า MEXT M E X T Scholarship เลยนะคะอันนี้ก็จะมีข้อมูลมาอย่าง อย่างละเอียดแล้วก็มีครบทุกอย่างมีแม้กระทั่งตัวอย่างข้อสอบในอดีตนะคะ สำหรับอีกสองทุนที่เปิดรับในช่วงเดือนธันวาคมนะคะมีสองทุนนะคะชื่อทุนว่า Japanese Study Students นะคะอันนี้จะเป็นทุนสำหรับนักเรียนที่เรียนวิชาเอกภาษาญี่ปุ่นเท่านั้นนะคะเพื่อไปศึกษาภาษาและวัฒนธรรมญี่ปุ่นในมหาวิทยาลัยของญี่ปุ่นโดยมีระยะเวลาในการรับทุนแบบนี้คือหนึ่งปีนะคะ อันนี้คือเปิดรับสมัครธันวาคมสำหรับนักศึกษาที่เรียนวิชาเอก major ภาษาญี่ปุ่นนะคะ อีกอันนึงอีกทุนนึงที่เปิดรับสมัครในช่วงเดือนธันวาคมก็ชื่อทุนว่า Teacher Training Students นะคะเป็นการเรียนเพื่อนักศึกษาฝึกอบรมวิชาชีพครูนะคะไปเรียนศึกษาวิจัยด้านการศึกษาในมหาวิทยาลัยของญี่ปุ่นไม่จำกัดสาขาค่ะ นะคะอันนี้คือไม่จำกัดสาขาอันเมื่อกี้นี้เขาบอกว่าให้ศึกษาเรื่องภาษาและวัฒนธรรมญี่ปุ่นนะคะ อันนี้ Teacher Training เนี่ยจะไม่จำกัดสาขาระยะเวลาในการรับทุนคือปีครึ่งค่ะซึ่งรวมเวลาในการเรียนภาษาญี่ปุ่นหกเดือนด้วยหกเดือนอีกด้วยนะคะถ้าจำเป็นนะคะอันนี้ก็คืออาจจะเปิดช่องไม่อยู่ในใน ใครจะต้องเรียนใครจะไม่ต้องเรียนก็คือจะต้องมีมีการพิจารณากันเป็นเคสเคสไปนะคะ สำหรับ การอีกหนึ่งโปรแกรมหรืออีกหนึ่งประเภททุนที่เปิดให้คนไทยสมัครได้นะคะ แต่อันนี้จะเป็นโครงการพิเศษสำหรับหน่วยงานรัฐนะคะ ชื่อโปรแกรมว่า Young Leaders Program Students นะคะ Young Leaders Program Students วาย แอล พี นะคะ อันนี้เป็นการศึกษาต่อระดับปริญญาโทนะคะ ในมหาวิทยาลัยของญี่ปุ่น จำกัดว่าเป็นสาขาการปกครอง การกฎหมาย การจัดการสาธารณสุข การบริหารธุรกิจนะคะ อันนี้ระยะเวลาในการรับทุนเนี่ยคือหนึ่งปีนะคะ แต่ว่าอันนี้มีข้อจำกัดว่าต้องสมัครผ่านหน่วยงานต้นสังกัดเท่านั้น แปลว่า โครงการนี้โครงการ วาย แอล พี Young Leaders Program เนี่ยนะคะ จะรับสมัครเฉพาะข้าราชการเท่านั้น แล้วก็ต้องต้องสมัครผ่านหน่วยงานของตัวเอง อย่างเช่น ถ้าเป็นข้าราชการในในในงานยุติธรรม นะคะ ก็อาจจะเป็นในงานเรื่องศาลอะไรต่างๆนะคะ เรื่องเรื่องอัยการเรื่องนู้นนี้นั้นก็อาจจะต้องไปสมัครผ่านหน่วยงานของท่านนะคะ อย่างเช่นโรงพยาบาลอาจจะเป็นอาจจะเป็นบุคลากรทางการแพทย์ในโรงพยาบาลของรัฐที่ใดที่หนึ่งก็อาจจะสมัครผ่านทางโรงพยาบาลของตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ เป็นต้นนะคะ ทั้งหมดเป็นเจ็ดประเภททุนนะคะ ที่รับสมัครต่างกันคุณสมบัติต่างกันนะคะ ซึ่งแต่ละปีเนี่ยมีคนหมายมั่นปั้นมือในการที่จะ ไป ไป รับ ไปรับคัดเลือกต้องไปสอบนะคะ ต้องไปสอบนะคะ โดยรายละเอียดเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ สำหรับมันจะแยกออกนะคะ อันเดี๋ยว ที่จะบอกต่อไปนี้คือ ทุนประเภท ปริญญาตรี แล้วก็ทุนประเภทของอนุปริญญานะคะ อนุปริญญาสองรายการอย่างที่บอกนะคะ เขาบอกว่า จำนวนทุนที่ให้เนี่ย ประเภทละสิบสองทุนนะคะ ประเภทละสิบสองทุน และทุนการศึกษาที่ให้เนี่ยคือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เยนต่อเดือน นะคะ เป็นระยะเวลาก็อย่างที่บอกแล้วเมื่อกี้นี้ว่า แต่ละแต่ละอันเนี่ยก็จะเป็นระยะเวลาที่ต่างกันไป แต่ว่าคุณสมบัติของสามทุนประเภทนี้นะคะ คือทุนเรียนปริญญาตรี อนุปริญญาสอง สองประเภทนะคะ คุณสมบัติก็คือว่าสัญชาติไทยอายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปี ณ วันที่หนึ่งเมษายนปีถัดไป สมมุติว่าเราสมัครพฤษภาคมปีนี้นะคะ ณ วันที่หนึ่งเมษายนในปีหน้าเราต้องอายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปี นะคะ เมื่อกี้บอกแล้วว่าวัน วันเริ่ม ปีงบประมาณของหรือวันเริ่มปีงบประมาณของญี่ปุ่นเนี่ยจะเริ่มที่วันที่หนึ่งเมษายน ทุกอย่างเขาจะตัดที่วันที่หนึ่งเมษายนนะคะ อันนี้เขาก็เลย พิจารณาอายุนะคะว่าอายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปีนะวันที่หนึ่งเมษายนของปีถัดไปเนี่ยเราสมัครพฤษภาคมปีเนี้ยแต่ปีหน้าเนี่ยต้องอายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปีนะคะ คุณสมบัติคือจบม.ปลายปวช หรือกำลังศึกษาอยู่และจะจบการศึกษาภายในมีนาคมปีถัดไปนะคะ จี แพ็ก นะคะ จี แพ็ก ของนักนักเรียน โรงเรียนมัธยมปลายเนี่ยจะต้องไม่ต่ำกว่า สามจุดห้า นะคะ แต่ถ้า ถ้าเกิดว่า จี แพ็ก หรือว่าเกรดเฉลี่ยสะสมนะคะต่ำกว่า สามจุดห้า ก็ได้คือจะต้องไม่ต่ำกว่า สามจุดสาม แต่จะต้องมีผลการสอบ เอ่อ เจ แอล พี ที ระดับ เอ็น สอง นะคะหรือ อี เจ ยู ภาษาญี่ปุ่น สองร้อย คะแนนขึ้นไปอันนี้คือถ้าจะไปเรียนปริญญาตรีต้องดูเงื่อนไขตัวนี้ด้วยนะคะแต่สำหรับเ, เรียนอนุปริญญานะคะผู้ที่ไปสมัครได้เนี่ยก็จะเป็นจบม.ปลายหรือจบปวช โดยที่ จี แพ็ก หรือเกรดเฉลี่ยสะสมเนี่ยต้องไม่ต่ำกว่า สามจุดศูนย์ศูนย์ นะคะ วิธีการสอบคัดเลือกนะคะ สายสายศิลป์สาขาสายศิลป์เนี่ยสอบภาษาญี่ปุ่นสอบภาษาอังกฤษแล้วก็สอบคณิตศาสตร์นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสายวิทยาศาสตร์นะคะสอบภาษาญี่ปุ่นสอบอังกฤษคณิตศาสตร์เคมีฟิสิกส์ชีวะขึ้นอยู่กับสาขาที่เลือกเรียนนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นวิชา basic basic ของม.ปลายทั้งหมดเพิ่มภาษาญี่ปุ่นเข้ามานะคะ สำหรับอนุปริญญานะคะก็ต้องสอบภาษาญี่ปุ่นด้วยสอบภาษาอังกฤษคณิตศาสตร์เคมีฟิสิกส์ขึ้นอยู่กับสาขาที่เรียนนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นโคเซนนะคะโคเซนจะสอบอังกฤษญี่ปุ่นคณิตศาสตร์ฟิสิกส์เคมีชีวะนะคะเพราะว่าโคเซนจะเป็นสายวิศวกรรมศาสตร์นะคะ แต่ถ้าว่าเป็นสาขาอื่นสาขาวิชาชีพอื่นๆนะคะก็สอบวิชาอนุปริญญาวิชาชีพอื่นๆนะคะสอบภาษาญี่ปุ่นอังกฤษคณิตศาสตร์เพราะฉะนั้นอังกฤษคณิตศาสตร์ญี่ปุ่นเนี่ยยืนพื้นนะคะอันนี้ นอกจากนั้นแล้วก็ยังต้องสอบสัมภาษณ์ด้วยภาษาอังกฤษหรือภาษาญี่ปุ่นเฉพาะผู้ผู้ที่ผ่านสอบข้อเขียนไปแล้วนะคะ สนามสอบนะคะก็เลือกได้สี่แห่งก็สอบได้ที่กรุงเทพเชียงใหม่ขอนแก่นสงขลานะคะสี่ที่นะคะอ่าอันนี้ก็ส่งที่ส่งส่งใบสมัครที่ เขาบอกว่าให้อสอบถามได้ที่สถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยสำนักข่าวสารญี่ปุ่นนะคะหรือว่าสถานกงสุลใหญ่ญี่ปุ่นณนครเชียงใหม่นะคะ อันนี้ก็พฤษภาคมนะคะสามทุนนี้ก็เริ่มเตรียมตัวได้แล้วแต่ภาษาญี่ปุ่นจะเรียนทันไหมคะถ้าเป็นคนที่มีพื้นอยู่แล้วก็ไฟติ้งนะคะสู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะ สำหรับอีกสามประเภททุนนะคะก็จะเป็น ปริญญาโทนะคะสำหรับปริญญาโทเนี่ย จะให้ทั้งหมดสามสิบเอ็ดทุน จำนวนทุนการศึกษาที่ให้คือ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพัน นะคะ ก็ถ้าเป็นเป็นเป็นระยะเวลาของ ปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ยเขาจะให้ระยะเวลาในช่วงแรกคือปีครึ่งถึงสองปีตามที่เมื่อกี้บอกแล้วอายุไม่เกินสามสิบห้าปีณ หนึ่งเมษายนปีถัดไปนะคะ ต้องจบปริญญาตรีหรือกำลังจะจบ จี แพ็ก ปริญญาตรีต้องไม่ต่ำกว่า สามจุดสองห้า แต่ถ้าเกิดว่าต่ำจุด สามจุดสองห้า เนี่ยไม่ต่ำกว่าสามได้ถ้ามีคะแนน เจ แอล พี ที ระดับ เอ็น สอง นะคะหรือว่าระดับภาษาอังกฤษเทียบเท่ากับ ซี อี เอฟ อาร์ บี สอง นะคะเช่น TOEFL หรือว่า ไอ เอลส์ หนึ่งจุดห้า เอ้ย ห้าจุดห้า โทอิค เจ็ด เจ็ดร้อยแปดสิบห้า นะคะหรือว่าจบการศึกษาในมหาวิทยาลัยหลักสูตรที่เป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาญี่ปุ่น แต่ถ้าเกิดปริญญาโท ถ้าเกิดไปเรียนต่อปริญญาเอกนะคะ จี แพ็ก จะต้องไม่ต่ำกว่า สามจุดห้า นะคะอันนี้เป็นปริญญาโทกับปริญญาเอกนะคะสายศิลป์จะต้องสอบเช่น สายศิลป์นะคะที่ไปเรียนได้ก็อย่างเช่นอักษรศาสตร์กฎหมายรัฐศาสตร์นะคะ อันเนี้ยจะให้สอบวิชาภาษาญี่ปุ่นและภาษาอังกฤษแต่ถ้าว่า ถ้า ถ้าเป็นสายธุรกิจนะคะจะต้องสอบวิชาญี่ปุ่นอังกฤษคณิตศาสตร์ นะคะ สายวิทยาศาสตร์เนี่ยสอบ ญี่ปุ่นอังกฤษคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์นะคะ ก็แล้วก็ให้ผู้สอบเลือกเพียงหนึ่งวิชา จากฟิสิกส์เคมีชีวะคุณจะเลือกอะไรก็ได้หนึ่งวิชาไม่ต้องสอบทั้งสามวิชานะคะหลังจากที่ผ่าน ข้อเขียนแล้วก็ยังต้องสอบสัมภาษณ์อังกฤษหรือญี่ปุ่นแล้วแต่จะ แล้วแต่แล้วแต่เคสว่า จะจะตกลงว่าจะต้องสอบด้วยภาษาไหนนะคะเลือกได้ศูนย์สอบก็มีทั้งสี่มีที่ที่นะคะกรุงเทพเชียงใหม่ขอนแก่นสงขลาสำหรับปริญญาโทและปริญญาเอกนะคะ ซึ่งตัวปริญญาโทและปริญญาเอกเนี่ย เปิดเปิดรับพฤษภาคมเหมือนกันนะคะเหมือนปริญญาตรีนะคะ สำหรับ สำหรับอีกสองอันนะคะซึ่งเป็น เป็นเป็นนักเรียนที่เรียนเอกภาษาญี่ปุ่นแล้วจะไปเรียนภาษาและวัฒนธรรมญี่ปุ่นนะคะก็จะได้ทุน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เยนต่อเดือนจะได้ทั้งหมดเก้าทุนนะคะแล้วก็ระยะเวลาก็คือหนึ่งปีการศึกษาอายุไม่เกินสามสิบปีกำลังเรียนอยู่ชั้นปีสองหรือสาม วิชาเอกภาษาญี่ปุ่นในมหาวิทยาลัยของไทย จี แพ็ก ปริญญาตรีเนี่ยต้องไม่ต่ำกว่าสาม นะคะแล้วก็สอบวิชาภาษาญี่ปุ่นล้วนนะคะของที่เรียนเอกญี่ปุ่นเนี่ยสอบภาษาญี่ปุ่นล้วนนะคะถ้าผ่านแล้วก็สอบสัมภาษณ์นะคะสำหรับ Teacher Training ที่ไปเรียนเรื่องวิจัยการการศึกษาซึ่งจะเป็นสาขาอะไรก็ได้นะคะ จำนวนเงินที่ได้รับก็อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพัน เยนอันนี้เงินที่ได้เนี่ยเทียบเท่าปริญญาโทปริญญาโทกับปริญญาเอกเลยนะคะ ต่อเดือนนะคะแล้วก็ให้ทุนทั้งหมดเนี่ยเก้าทุนสำหรับทุนครูนะคะ ระยะเวลาก็คือหนึ่งปีครึ่งอย่างที่บอก สัญชาติไทยอายุไม่เกินสามสิบห้าค่ะต้องเป็นครูโรงเรียนประถมหรือมัธยมมีประสบการณ์ในการสอนในโรงเรียนห้าปีขึ้นไปไม่จำกัดสาขาค่ะแล้วก็สอบภาษาญี่ปุ่นและภาษาอังกฤษแล้วหลังจากนั้นถ้าผ่านแล้วก็ต้องสอบสัมภาษณ์สำหรับ เอกภาษาอังกฤษเออเอกภาษาญี่ปุ่นกับครูเนี่ยนะคะโปรแกรมที่เป็นเอกภาษาญี่ปุ่นกับครูเนี่ยจะมีศูนย์สอบแค่สองที่ก็คือเชียงใหม่และกรุงเทพ ก็ สองโปรแกรมนี้เปิดรับในช่วงธันวาคมปัจจุบันนี้ยังเปิดอยู่นะคะแล้วก็กำลังจะปิดปิดปิดรับแล้วนะคะอันนี้สองอันนี้ สำหรับอันสุดท้ายจะเป็นอันที่เป็นผ่าน ผ่านหน่วยงานรัฐอันนั้นเงื่อนไขเนี่ยอาจจะต้องกลั่นกรองมาจากหน่วยงานรัฐส่งขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะคะอันนี้ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดนะคะเกี่ยวกับเรื่องทุนรัฐบาลญี่ปุ่นหรือทุน MEXT Scholarship หรือทุนมมบูโชอย่างที่ บอกรายละเอียดมาตั้งแต่ต้นนะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กันนะคะใครสนใจก็ลองสมัครดูหรือเตรียมตัวเตรียมความพร้อมกันไว้นะคะ ได้ทั้งวัยที่ยังเป็นวัยเรียนอยู่และเป็นวัยทำงานต้องการจะไปต่อยอดต้องการจะไปเพิ่มพูนความสามารถต้องการจะไปหาประสบการณ์ในต่างแดนอันนี้เป็นทุนที่มงลงมากนะคะเพราะว่าเป็นทุนที่มีเกียรตินะคะทุนมมบูโชทุนรัฐบาลญี่ปุ่นเป็นทุนที่มีเกียรติติดอันดับต้นๆของการขอทุนเลยนะคะ สำหรับวันนี้เป็นข้อมูลดีๆที่นำมาฝากกันนะคะฝากติดตามไว้แล้วก็ ครั้งหน้าจะมีอะไรมาให้กันอีกก็ติดตามกันต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ